ราคาควายประจำวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับ
ครับผม
อายุข้างหน้าผมตัวผู้นะครับเนาะ
ครับผม
ลูกของตัวใดครับพี่
ลูกทรัพย์พันล้านครับ
ลูกทรัพย์พันล้านสูงหลายไปไหนครับ
137ครับ
สูง 137 นะครับ
ครับผม อายุ 16 เดือน
สัดส่วนอัตลักษณ์ครบนะครับ อัตลักษณ์ครบชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงเท้าขาวสันประคอข้อประเข่งหูไปตองชาติ
มีเอกสารมีใบพ่อก็ด้วยนะ
ใบพ่อใบเพชรก็มีนะครับใบผสมก็มีนะครับพี่น้องนะครับ
นี่ครับ
ทรัพย์พันล้านนะครับพ่อเบิ้มพันล้าน
ใช่
ครับ ครับ เอกสารใบหลอดครบนะครับ
ผสมตัวจริงครับตัวนี้ไม่มีหลอด
ผสมตัวจริงด้วยครับ ครับทรัพย์พันล้าน เปิดราคาเวลาไปไหนครับ
72,000เองครับ
82,000 บาท 72,000 บาทครับ